กลางดึกสงัด ฉันสะดุ้งตื่นด้วยเสียงประหลาด มันดังมาจากนอกหน้าต่าง เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไร ฉันพึมพำกับตัวเอง มันคือเสียงไก่ขันตอนเที่ยงคืน มันไม่ใช่ครั้งแรก หลายคืนมาแล้วที่เสียงนี้รบกวนการนอนของฉัน มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ คืนต่อมาฉันตัดสินใจเฝ้าดู พอถึงเที่ยงคืน เสียงเดิมก็ดังขึ้น ฉันแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นทำเอาขนลุกซู่ ใต้แสงจันทร์สลัว มีไก่ตัวใหญ่สีดำสนิทกำลังขันอย่างน่าสะพรึงกลัว มัน มันไม่ปกติแล้ว ฉันเริ่มสืบเรื่องราวของหมู่บ้าน มีคนเล่าว่าเมื่อก่อนมีคนเลี้ยงไก่ชน แล้วแพ้พนันจนหมดตัว เขาเสียใจมากจนสาปแช่งไก่ของตัวเองว่าให้ต้องขันทุกเที่ยงคืนชั่วนิรันดร์ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนเที่ยงคืน เสียงไก่ขันก็ดังขึ้น ฉันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่ไก่ธรรมดา แต่มันคือวิญญาณที่ถูกสาปแช่ง และฉันคงต้องทนฟังมันไปตลอดกาล